เอาละทุกคนครับกลับมากับแมปยอดฮิตครับนี่ จำได้หรือเปล่าเขาเป็นตัวอะไรแต่ว่าแต่ว่าขอเปลี่ยนวันนี้จะเป็น Juggernaut Astro มา Juggernaut Astro มาแล้วเพราะฉะนั้น ในเมื่อเราเท่ขนาดนี้ก่อนดูก่อนว่ามันใช้ท่าอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อ ระเบิด ระเบิดสุญญากาศ คล้ายๆกระสุนวงจักรนะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้แหละอ่ะเดี๋ยวเข้าโหมดยากก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะปึ๊บ Teleporting to hard mode มา พร้อมหรือยังล่ะตัวเองเอาล่ะน้องๆหน่อยอยากเล่นตามนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์แมปไว้ให้เล่นด้วยกันก็ได้นะถ้าสมมุติว่าเวลามันตรงกันเอาล่ะ Juggernaut เพียบเลยคราวนี้ เข้ามาคืนที่ยี่สิบสามเลยเฮ้ มากลางทางเลยเหรอเดี๋ยวเปิดของก่อนโหห้าสิบสี่พ่อคุณ เอาตัวช่วยมาก่อนเปิดมาก็ขอตัวช่วยเลยครับบรัชนี่ กระสุนวงจักรบึ้ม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 อุ้ยระเบิดเละเทะเหมือนกันนะ ใช้ได้คิวเป็นไงบรัชโอ้โห charge attack โอ้สุดยอด เอาวะอุ้ยรู้สึกมันจะ cooldown เร็วมากเลยนะว้าว Juggernaut Astro อ้าวปรึ๊บ สุดยอด เอาล่ะ ไม่ต้องงกของกันแล้วปล่อย missile มีตั้งสี่สิบเจ็ดลูกเพราะคุณจะไปทำสงครามกับใครบราบราบราโอ้โหโคตรโหดโอ้โหลดหมดอะตอนนี้ ยับเยิน อุ้ยไอ้เจ้าตัวเล็กก็มี เฮ้ยลืมไปว่าต้องเก็บไอ้เจ้าพวกนี้ด้วยสุดยอดยอดเฮ้ยเดี๋ยวเหนียวเหนียวอยู่เหนียวอยู่ เฮ้ยเก็บเอาหัวกะโหลกด้วย เดี๋ยวก่อนของก็งก ของก็ของก็ต้องเก็บนะตัวเองทำไมปล่อยช้าจังวะ เฮ้ยแต่ว่ามันใช้ได้นะบราโอ้โหปล่อยนิวเคลียร์ว่าเล่นตอนนี้ อ่าโบยเจ็ด จัดว่าจำ brush for charge attack บรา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  ตอนนี้มีอยู่สองแสนกว่า ยังไม่รู้จะซื้ออะไร charge attack บราบราบราเป็นไงล่ะ นี่แหละ Juggernaut มายิงไปกระสุนไฟสีแดงโคตรช้าเลย อืดแต่แรง บบบบบบคืนยี่สิบสี่มันก็ไม่หมูหรอกนะทุกคน เอาล่ะ เฮ้ยโคตรโหดปุ๊บปุ๊บเอาละระเบิดตุ้มตาม หวัดดีตุ้มตามเชิญยิ้มมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคโอ้ยเอาตัวข้าแรกเหมือนกันนะเนี่ย ไอตัวนี้เอาตัวข้าแรกเหมือนกันนะเนี่ย มันจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นแล้วเพื่อนหายไปไหนหมดอะ เพื่อนหายงานเข้ารึบหนีครับเอาละปล่อยปรีบ ดูซิมันจะโดนอะไรบ้างแค่นี้เหรอพอคุณ โอ้ยช่วยกันหน่อยสิเพื่อนฝูง นี่ triple juggernaut ปลาชาร์จไปแบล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 โอ้ย ระเบิดตุ้มตาม ทำไมรู้สึกว่าเราไม่ถูกจริตกับตัวนี้เลยวะ มาชาร์จ ไม่โดนอะไรเลยอ่ะ มันดูมันกระจอกจังวะตัวนี้เฮ้ยมีหัวใจไม่หัวใจทำไมไม่บอก เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน มาตอนนี้มันมันดูยากนะมันแยกไม่ค่อยออกแยกไม่ค่อยออกว่า ตัวไหนวะ ตัวไหนมันคือฝั่งเราตัวไหนมันคือศัตรู เพราะ Juggernaut หน้ามันเหมือนตัวร้ายอย่างเลย หน้าร้าย แต่ใจดีนะเจ๊เอาละยิงไปบรึบทั้งกลุ่มนั่นแหละครับระเบิดตุ้มตามไม่แน่ ไฮยะ เก็บก่อน เก็บของแป๊บหนึ่งก่อนยิงหัวเหน่งมันเลยเนี่ยเฮ้ยไอ้จ้าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาหัวเหน่งเอานี่ไปกินเบรเคิล <laughs> นี่อีกทีนึงกดอุ้ยอะไรเนี่ยเอาตัวเขาแรกพุ่งชน อย่างกับกระทิง อ่ามีสามเขาไงมันเป็นกระทิงไง เออ อุ้ยเผาผลาญเผาผลาญ นี่ดีมากพี่ทีวี อุ้ยแต่ว่าได้ทองเยอะแฮะอ่ามีหัวใจ บราบรา เฮ้ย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 โดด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 จักรนัดเหาะไปก่อน เหาะบอกเลยครับอย่างตึงครับจานเฮ้ยหัวใจอีกแล้วทำไมมันหัวใจมันเยอะจังวะ เออหัวใจมันเยอะแฮะรอบนี้ เออมีหัวใจอย่างนี้ก็สบายดิครับ ความอมตะมีอยู่จริง ว้าช สองแสนกว่า สองแสนฝ่าฝ่า ปล่อยนิวเคลียร์ทิ้งเลยนี่แหละ เบรเคิลว้า โหโคตรโหด ว้านี่ พลังคลื่นพลังจิตลูกบอลสีแดง ระเบิดเป็นพวงเดี๋ยวยังไม่สะใจเอา fighter ออกมาด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ หน่วยรบหน่วยรบการบินก็ต้องเจอกับหน่วยรบการบินมา โอเคศัตรูร้อยสี่โคตรโหดเลยฮะจะไหวไหมเนี่ย มาหน่วยรบการบินเดี๋ยวยังไม่พอนิวเคลียร์พี่เยอะจัดไปเอาเนี่ยมาอีกได้ไหมเต็มที่แล้วครับพี่ครับ เต็มที่เต็มคาราเบลแล้วตอนนี้ สองแสนหนึ่งแล้ว พระเจ้ายิงไปบอลเกงกิโอ้โห โคตรโหด ระเบิดที่สามร้อยเลยทุกคน มันก็ไม่ธรรมดาอยู่นะเอาละครับนิวเคลียร์อีกทีนึงแจกกันแบบบุฟเฟ่ บุฟเฟ่นิวเคลียร์ไหมล่ะตัวเองอ้าวเฮ้ยทำไมไม่ตายเลยอะ พ่อคุณปึ๊บ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโคตรโหด อ๋อ มันอยู่กองกันอยู่นั่นเหรอมางั้นก็สวยดีครับ เรียบร้อยขึ้นฟาร์มแบบเต็มที่เต็มคาราเบลโอ้ยของโคตรเยอะ เดี๋ยวรอ E ก่อนรอดู cooldown แป๊บนึงเดี๋ยว มาแล้วกดปุ๊บยิงปังปุ๊บ ระเบิดเป็นแถบอุ้ยทำไมมันเยอะจังวะ เยอะมากเลยเนี่ย คิวได้ไหมปลาชนชนแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอากด E ไปวันกิกิตุ้มระเบิดเป็นพวงโอ้เทียสามร้อย แต่ก็ไม่ช่วย มิได้นำพา พ่อคุณ เดี๋ยวสิใจเย็นตัวเอง แล้วมันจะรอดกันไหมเนี่ยเอาไหนๆก็ไหนๆบ้านเราผลิตนิวเคลียร์แล้ว บรากันฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ายังไม่ตายอีกไอตัวนี้โดนนิวเคลียร์ยังรอดชีวิตได้ อ่ะงั้นจัดไปเต็มที่เลยพี่ชายไปหน้าเสาลีบลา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  โอ้อะไรวะเนี่ยโคตรเยอะ โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย เยอะจริงๆเยอะสุดๆสุดๆไปเลยพี่ชายไปหน้าเสารีบรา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  อ่ะ โอเคศัตรูเหลือสิบทำไมมันเยอะจังวะ อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าฟาร์มดีมากนะครับต้องบอกตรงว่าฟาร์มดีมากจริงๆอ๋อใช้ได้ได้ อืมแต่ไม่ชอบท่า ulti มันเลยอ่ะถ้าไม่ตายมันอ่ะ มันช้าหนืดๆอ่ะเอาคิวมาปรอช ลดนิดหน่อย ก็ไม่เท่าไหร่นะตัวเอง ศัตรูเหลือหก เวลาก็เหลือหกไอ้บ้าเดี๋ยว จะจบแค่เดียวไม่นะ บึ้มบอกอ้าวแพ้เลยพ่อคุณ เฮ้อ JuggerNaut ก็ไม่ค่อยเก่งนะเอาตรงๆ เองก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ JuggerNaut นะ เฮ้อบาบอนะจอจี้อ่ะไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน JuggerNaut แอสโทนะฮะถือว่าเล่นให้ดู อ่ะใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนละ Subscribe ให้ด้วยล่ะตัวเองเฮ้ยตัวนั้นตัวอะไรวะเนี่ย ทีวีมีฟันโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตัวเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม